วันเยี่ยมไข้ของคุณเอมอสแมคกีค่ะ เอมอสแมคกีเป็นคนตื่นเช้า ทุกเช้าเมื่อเสียงนาฬิกาปลุกดัง เขาจะเหวี่ยงขาจากเตียง และเปลี่ยนชุดนอนออกใส่เครื่องแบบที่รีดไว้อย่างดี เอมอสทานอาหารเช้าและชาร้อน พอกินอิ่มและพร้อมจะไปทำงาน เอมอสค่อยๆเดินช้าๆออกจากบ้าน ทุกวันเอมอสจะยืนรอรถเมล์สายห้า ป้ายหน้าสวนสัตว์ประจำเมืองคนขับรถเมล์ร้องบอก หกโมงเช้าตรงเวลาพอดี เอมอสเอ่ย เอมอส เอมอสมีงานมากมายที่สวนสัตว์ แต่มักหาเวลาไปเยี่ยมเพื่อนที่แสนดีของเขาได้เสมอ เขาไปเล่นหมากรุกกับช้าง ผู้คิดแล้วคิดอีก ก่อนเดินหมากแต่ละตัว วิ่งแข่งกับเต่าผู้ไม่เคยแพ้เลย นั่งเงียบๆกับนกเพนกวินผู้ขี้อายมาก ยื่นผ้าไปเช็ดหน้าให้แรดผู้มีน้ำมูกไหลอยู่เสมอ และเมื่อพระอาทิตย์ตก เขาอ่านหนังสือให้นกฮูกผู้กลัวความมืดฟัง วันหนึ่ง เอมอสตื่นขึ้นมาด้วยอาการคัดจมูก จามและหนาวสั่น โอย วันนี้ไม่ไปทำงานดีกว่า ขณะเดียวกันที่สวนสัตว์ พวกสัตว์ต่างเฝ้ารอเพื่อนของมัน เอมอสหายไปไหนหนอ พวกสัตว์พากันสงสัย เย็นวันนั้น สัตว์ต่างๆออกเดินทางไปเยี่ยมเอมอสด้วยกัน พวกเขาไปที่ป้ายรถเมล์ และขึ้นรถเมล์สาย ห้าไปด้วยกัน โอ้โห เพื่อนแสนดีมาเยี่ยมฉันถึงนี่เชียว ช้างตั้งกระดานหมากรุกให้เล่น เอมอสคิดแล้วคิดอีกก่อนเดินหมากแต่ละตัว คุณเต่าชวนเล่นซ่อนแอบบนเตียง เอมอสหาว ของีบก่อนนะ นกเพนกวินจึงนั่งเงียบเงียบคอยช่วยให้เท้าของเอมอสอุ่น ฮัดเชย เอมอสตื่นพลางจามเสียงดัง แรดยืนคอยอยู่แล้ว จึงส่งผ้าเช็ดหน้าให้เช็ดน้ำมูก ฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้ว ขอขอบใจนะ เอมอสบอกเพื่อนเพื่อนแล้ว ก้าวขาลงจากเตียง เรามาแบ่งน้ำชาดื่มกันดีกว่า เอมอสตั้งนาฬิกาปลุก ตอนนี้ดึกแล้ว เอมอสบอก เรามาอ่านนิทานและเข้านอนกันเถอะ แล้วทุกคนก็นอนหลับด้วยกันอย่างมีความสุข จบแล้วค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะอันเพื่อนๆค่ะตบมือให้เพลินใจหน่อย
นี่ครับ มือ